สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ล.โหลนรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้ ท่านี้ ท่านี้ทีเด็ด เต็มหน่วยเต็มพิกัดครับนี่ แจ๋วเลย แจ๋วเลย โอ้ ถึงไหนแล้ว โอ้ เดี๋ยวเช็คชื่อก่อน คันแรกเลย มีอะไรเพิ่มเติมไหมนี่ ท่านโรโบคันแรก ผู้นำทีมงาน คันหล่อ คันหล่อ โอ้ เต็มพิกัดพี่น้อง วิวนี้ภาพนี้ สุดจัดเลย โอ้ คันที่สอง อะไรนี่ บารมีอะไรนี่ ชัยยงพัฒนาอีก โอ้ บุญเจริญ เทพสุทิน พร้อมด้วย ชมพูหวานแหวว โอ้ นี่ อันนี้แอบอยู่ เสี่ยแบงค์อยู่ไหน มีอะไรคืบหน้าไหม โอ้ สบายแท้ คือสบายแท้ สวัสดีครับผม โอ้ งานใหญ่ งานใหญ่
มาจากไหนนี่
ครับผม โอ้ มาแถวโซนบวกแร้งวันนี้ จะบอยจานะตู้เนอะ จะบอยอายอดเจ้า ไปหารอายอดมา ครับ กี่ร้อยเที่ยวแล้วนี่วันนี้นี่ ไปแล้ว บาลอยแล้ว โอ้ เกือบ 200 150 เที่ยวก่อนกินข้าวกลางวัน ใช่ไหม ทีมงานนี้ อย่าหมกเม็ด
ใช่ครับผม
ครับ มาแล้ว โอ้ เอาให้ครบ เอาให้ครบ โอ้ ท่านี้หล่อจัดเหลือเกิน ไม่ได้พบเจอกันหลายวันครับพี่น้อง ทักทายเลยครับ ทรัพย์นันทิดาครับผม โอ้ ก่อนกินข้าวเที่ยง 150 แล้วครับว่า เอาไปไหนเยอะแยะแท้ โอ้ งานใหญ่ งานใหญ่ โอ้ ลอกนาค่อนข้างที่จะฝีมือระดับต้นๆ ครับนี่ เสี่ยแบงค์ใครๆ ก็รู้ น่าจะถึงไร่แล้วแหละนี่ ลึกลงไปประมาณ 40 ถึง 50 เซนครับ สวยงาม สวยงาม ด้านท้าย โอ้ นานๆ ล.โหลนจะได้มาครับ มาเยี่ยมชมหน่อยสิ ทีมงานทรัพย์นันทิดา หลังจากไม่ได้เจอกันหลายวัน โอ้ กีอูนี่ สุดจัดเหลือเกินทีมงานนี่ โอ้ เพิ่มเติมอะไรมานี่ หล่อเลย หล่อเลย หล่อมากมาย รวมทีมเต็มระบบครับวันนี้ รถดำห้าคัน พร้อมด้วยฮิตาชิ ZX 200 เอา เมื่อไหร่จะเริ่มบันเทิง อยากดูแล้ว เอายัง เอายัง สวัสดีครับ เอา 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 จัดเต็ม เจ้าเลย เจ้าเลย โอ้ กินน้ำมันไปหนึ่งฝา M100 <laughs> ว่าไวเนอะ ว่าไวเนอะ ไอ้ไปต่อเบียร์รวยเลย ให้มันสมรถคันขุดคันใหญ่หน่อย <laughs> โอ้ บันเทิง บันเทิงพี่น้อง ทักทายทีมงานทรัพย์นันทิดานะครับ ขออนุญาตเช็คอินด้วย ตอนนี้อยู่บ้านสำโรงนะครับผม เจ้าต่อแล้วเฮ้ย โซะโพรง โซะโพรง โซะโพรงมาให้ สวัสดีแซมซ้ายทุกคนด้วยนะครับ จ้าโดยตังไงเลยดอง โอ้ อากาศร้อนๆ ครับ เอา ออกตัวเขาจ้าคันแรก รถเสี่ยทิน ขับโดยเสี่ยด่าง เสี่ยด่างบอก เสี่ยอะไรนี่ลืมแล้ว <laughs> แรง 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 ทีมงานนี้ไม่มีรถธรรมดาครับ จัดเต็มทุกระบบทุกคัน ขุมพลัง JO84 เอ้ย ป้องทะลึม หลังจากพักกลางวันทานอาหารเที่ยงครับผม ตอนนี้ มาดูสเต็ปการออกตัวแต่ละคัน โอ้ งานใหญ่ งานใหญ่ จ้าลิ จ้าลิ ปล่อยหมดโซะ ระยะทางไม่ถึงกิโล กินหมูแล้วแบบนี้ คันที่ 2 สายหวาน หวานแหวว ขับโดยเถ้าแก่นาย คันแรง คันแรง โอ้ น่าจะไม่มีอะไรให้ลุ้นพี่น้อง แข็งโป๊กเลยดิน <laughs> ณ พื้นที่ตรงนี้ แต่ก่อนผมเคยมาถ่ายรถเกี่ยวนะแถวนี้นี่ รถเกี่ยวเสี่ยแบงค์มาแต่ก่อน โอ้ นี่ ทรวดทรงนี้สไตล์ ล.โหลนเลย รถคันนี้ แต่งแบบนี้อย่างชอบเลยครับ บังฝุ่นหน้าสองท่อน หัวโล้นๆ ไม่ต้องอะไรมากครับนี่ เอ้า คันที่ 3 ส.บุญเจริญ ขับโดยเถ้าแก่ลิง จัดเต็ม อุ้ย แทบจะไม่ต้องเหยียบคันเร่งครับคันนี้ นิ่มๆ เนิบๆ ครับ โอ้ อากาศค่อนข้างร้อนจัดพี่น้อง ไม่ทราบว่าโทรศัพท์ผมจะไหวหรือไม่ไหวไม่รู้ เอาให้ได้นานที่สุดครับ คันต่อไปผู้นำทีมงานครับผม แจ๋วเลย โอ้ โชว์ให้เด็กดูหน่อย ฟังไว้นะ มันต้องแบบนี้ครับ ของแท้ นี่ พี่โจบอกว่าทำให้เด็กน้อยดูหน่อย มันต้องแบบนี้ครับ ของแท้ เดี๋ยว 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 ทีเด็ด เดี๋ยว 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 โอ้ หอนจัด หอนจัด โหนึ่งในใจ ล.โหลนคันนี้ 1 ใน 3 ของอำเภอจอมพระ และเป็นอันดับที่ 1 ด้วย <laughs> หล่อสุดๆ ครับ สำหรับผมนะ คันนี้ อีซูซุโรโบคอป สีแดง 5 ดาว คันนี้หล่อที่สุดครับ รถดั้มของอำเภอจอมพระ มีความคิดอย่างไรครับ <laughs> ออกตัวครับผม หรือยัง ได้ยินไหมเนี่ย ปีแล้ว ปีแล้ว <laughs> เอาอีก เอาอีก <laughs> แถม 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 <laughs> โอ้ แจ๋วเลย แจ๋วเลย นี่ ระดับผู้นำทีมงานมันต้องอย่างนี้ครับ ของจริงของแท้ ระดับคอมมานเร็ว นี่ โอ้ มาปิดเกมกับคันนี้ครับ ช.ชัยยงพัฒนา จะตาเนียแน่คันนี้ บารมีพ่อแม่ เป็นตัวภาษาอังกฤษ โอ้ ร่วมชาติ แจ๋ว แจ๋วเลย แจ๋วเลย มาจากไหนนี่ เสี่ยอะไรนี่ โอ้ อู่ร้านกำนันสุด ของจริงมันต้องอย่างนี้ครับ โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน มาตรฐานฝีมือ อ่ะ มาเยี่ยมชมเสี่ยแบงค์กันหน่อย ฮิตาชิ ZX 200 รุ่นนี้ 20 ตัน โอ้ โคตรใหญ่เลยพี่น้อง อุ้มดินโชว์เลยนี่ ตักสองทีเต็มเลยนี่ โอ้ สวัสดีครับผม โอ้ ไอ้อาซองนาว โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหวครับ ก่อนกินข้าวเที่ยง 150 แล้ว ผมว่านี่
สวัสดี FC ด้วยครับ
สวัสดี FC ทรัพย์นันทิดาด้วยครับ ของแท้ครับ แฟนพันธุ์แท้นะไป
ใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิม ไม่รู้กี่คันแหละ เอาไปห้าคัน รถดำห้าคันเนาะ นี่ FC แฟนพันธุ์แท้ของผมอันนี้ พี่ชายสุดที่รักเลย เสี่ยแบงค์นี่ ระดับโชเฟอร์ครับ แมคโครระดับ กุยโซะพระมาให้พี่เกิด นี่ทำหนาว อันดับ 1 นี่ครับ พี่ชายครับ โชว์หน่อย โชว์หน่อย แจ๋วเลยครับผม นี่ แฟนพันธุ์แท้ โซนหนองสนิท โอ้ อัปเดตความคืบหน้าของรถคันนี้หน่อย เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรหรอก มีแต่คุณภาพนั่นแหละ
มีแต่งาน
ไม่ได้ขี้คุยครับนี่ ดูเอาเห็นๆ ไม่ได้ขี้คุยครับ ไม่ได้ขี้โม้ด้วย ดูแกตักครับ ดะเบียดวงอะไปเลยฮะเนี่ยวะ อู้
อายเขา
อุ้มแบบไหน อุ้มเยอะโพด
แน่นอน อะไรกับเท็ดรอ
โอ้ โอ้ หน้าเนาะ
โอ้ย รอเลย ตัวเนอกับแป๊ด ตัวเนอกับเท็ด
ก็เนนเทียลไปเลย โอ้ ออนแต่ก็เนน FC ให้
เดี๋ยวนี้ทำไมเขาเถ้าแก่มันจะกด